หนังสือเสียงมารานาธาองค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จมาเถิด ฤทธิ์อำนาจของพระคริสต์เท่านั้นที่สามารถเปลี่ยนแปลงภายในจิตใจและความคิด ทุกคนที่จะมีส่วนร่วมชีวิตใหม่กับพระองค์ในอาณาจักรของพระเจ้าจะต้องมีประสบการณ์นี้ ในการปรนนิบัติพระองค์อย่างถูกต้อง เราจะต้องเกิดใหม่โดยพระวิญญาณของพระเจ้า สิ่งนี้จะชำระจิตใจและเปลี่ยนความคิดใหม่ และให้เรามีศักยภาพใหม่ในการรู้จักและรักพระเจ้า ทำให้เรามีความเต็มใจที่จะเชื่อฟังทุกสิ่งที่พระองค์ทรงกำหนดให้ทำ นี่คือการนมัสการแท้ วัตถุประสงค์ของรายการนี้มันมีมากกว่าแค่หนังสือเสียงของเอเลนไวท์อีกเล่มหนึ่งนะครับแต่มันเป็นรายการที่จะส่งเสริมการใช้เวลาฟังพระสุรเสียงของพระเจ้าที่ตรัสกับเรา เมื่อเรามาติดสนิทกับพระองค์ด้วยการนมัสการเฝ้าเดี่ยวเหมือนกับที่พระเยซูทรงใช้เวลาอยู่กับพระบิดาตามลำพังนะครับซึ่งผู้ติดตามพระองค์ทั้งหลายเติบโตได้ก็ด้วยการใช้เวลานมัสการเฝ้าเดี่ยวกับพระองค์นะครับ ในขณะที่เราอ่านหรือฟังเนี่ยให้คำถามเหล่านี้อยู่ในหัวของเราเพื่อจะได้หาคำตอบได้ในระหว่างที่เรากำลังอ่านอยู่นะครับ เป็นสามคำถามที่เราควรถามตนเองทุกวันเมื่อฟังพระเจ้าตรัส คำถามที่หนึ่งข้อพระคัมภีร์นั้นพูดไว้อย่างไร คำถามที่สอง มีบทเรียนเหมาะสมประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันของเราอย่างไร คำถามที่สาม เราได้เห็นอุปนิสัยของพระเจ้าอย่างไร เอาละครับให้เรามาอธิษฐานขอให้พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราและช่วยให้เราเข้าใจในถ้อยคำของพระองค์นะครับพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้าข้อสิบแปดบอกว่าโอ้ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอทรงเปิดตาของข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์จากพระราชบัญญัติของพระองค์ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน สิบห้า มกราคม จงยกชูพระเยซูให้เป็นศูนย์กลาง เราคือเยซูผู้ใช้ทูตสวรรค์ของเราไปเป็นพยานถึงสิ่งเหล่านี้ต่อท่านเพื่อคริสตจักรทั้งหลาย เราเป็นรากเหง้าและเชื้อสายของดาวิดและเป็นดาวประจำรุ่งอันสุขใส วิวรณ์บทที่ ยี่สิบสอง ข้อ สิบหก ภัยพิบัติต่างๆของวาระสุดท้ายอยู่เหนือเราทั้งหลาย และภารกิจของเราคือการเตือนประชาชนให้ทราบว่าพวกเขากำลังตกอยู่ในอันตรายที่จะเกิดขึ้น อย่าปล่อยให้เหตุการณ์สำคัญที่พยากรณ์ไว้เกิดขึ้นโดยไม่กล่าวถึง ถ้าสมาชิกโบสถ์ของเราตื่นตัวเพียงครึ่งเดียว ถ้าเขาตระหนักรู้ถึงภาพเหตุการณ์ต่างๆในพระธรรมวิวรณ์กำลังใกล้อุบัติขึ้นแล้ว ก็จะมีการปฏิรูปเกิดขึ้นในคริสตจักรของเรา และจะมีคนอีกมากมายเชื่อในข่าวนี้ เราไม่มีเวลาที่จะสูญเสียอีกแล้ว จงก้าวไปสู่หลักปฏิบัติใหม่ๆ และมุ่งหน้านำประกาศความจริงที่ชัดเจน เป็นเหมือนดาบสองคมที่ฟาดฟันทั้งสองด้าน แต่อย่ามีท่าทีมุ่งสร้างการโต้แย้งมากเกินไป จะมีเวลาที่เราควรอยู่นิ่งๆ และคอยดูความรอดของพระเจ้า ให้พระธรรมดาเนียลพูด ให้พระธรรมวิวรณ์พูดออกมา จงบอกว่าความจริงคืออะไร แต่ไม่ว่าจะพูดถึงเรื่องอะไร หัวข้อไหนก็ตาม จงยกชูพระเยซูให้เป็นศูนย์กลางของความหวังทั้งปวง ผู้ทรงเป็นรากเหง้าและเชื้อสายของดาวิด และเป็นดาวประจำรุ่งอันสุขใส เราไม่ได้ลงลึกมากพอในการค้นหาความจริง จิตวิญญาณทุกดวงที่เชื่อความจริงสำหรับยุคปัจจุบัน วงเล็บเปิด การเสด็จกลับมาครั้งที่สอง วงเล็บปิด จะถูกนำมาถามว่าเขามีเหตุผลอะไร ทำไมจึงเชื่อในความหวังนี้ ประชากรของพระเจ้าจะถูกเรียกให้ไปยืนต่อหน้ากษัตริย์ เจ้านาย ผู้ปกครอง และบุคคลสำคัญของบ้านเมือง และทุกคนจะต้องรู้ว่าความจริงคืออะไร ทุกคนไม่ว่าชายหรือหญิงต้องเป็นผู้ที่กลับใจใหม่ พระเจ้าทรงสามารถสอนท่านโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ในชั่วขณะเดียว ให้เป็นผู้มีความรู้มากกว่าที่ท่านเรียนรู้ได้จากผู้ยิ่งใหญ่ของโลกนี้ จักรวาลทั้งมวลกำลังเฝ้าดูการต่อสู้กันอันยิ่งใหญ่ซึ่งกำลังดำเนินอยู่ในโลก กำลังยุ่งอยู่กับสิ่งที่ทำให้เกิดความเสียหายอย่างมากมายไม่มีที่สิ้นสุด พระเจ้าทรงทำทุกอย่างไม่ว่าต้องสูญเสียมากเท่าไหร่เพื่อโอกาสให้มนุษย์ทุกคนมีความรู้ในเรื่องความรอด บรรดาทูตสวรรค์ต่างกระตือรือร้นคอยดูว่าใครจะเปิดใจรับเอาสิ่งนี้เป็นของตนเอง เมื่อประชากรของพระเจ้าได้รับข่าวสารใดข่าวสารหนึ่ง พวกเขาไม่ควรลุกขึ้นมาขัดขวาง แต่เขาควรไปเปิดพระคัมภีร์ เปรียบเทียบเรื่องนี้กับธรรมบัญญัติและถ้อยคำพยานต่างๆ และถ้าหากไม่ผ่านการทดสอบนี้ แสดงว่าไม่ใช่ความจริง พระเจ้าทรงประสงค์ขยายความคิดของเราออกให้กว้าง พระองค์ทรงปรารถนาจะประทานพระคุณมาเหนือเราทั้งหลาย เราอาจได้รับความรู้ที่ดีมากมายทุกวัน เพราะพระเจ้าสามารถเปิดขุมทรัพย์ทั้งหมดแห่งสวรรค์ให้แก่เรา ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ถ้าท่านประสงค์ที่จะได้หนังสือเฝ้าเดี่ยวมารานาธาสำหรับเดือนมกราคมนะครับ ท่านก็จะเขียนมาขอได้ที่อีเมลข้างล่างนี้นะครับ โดยเขียนชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ พร้อมระบุว่าจะเอาฉบับภาษาไทยหรือฉบับไทยอังกฤษนะครับ แล้วเราจะส่งไปให้ครับ ครับเขียนมาขอหนังสือนมัสการประจำวันมารานาธาเดือนต่อเดือนได้จากอีเมลที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับ เอาล่ะครับให้เรามาอธิษฐานร่วมกันนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอทรงโปรดรับหัวใจของข้าพระองค์ เพราะข้าพระองค์หวงแหนจนไม่สามารถให้พระองค์ได้ มันเป็นทรัพย์สินของพระองค์ ขอทรงรักษาไว้ให้บริสุทธิ์เพราะข้าพระองค์ไม่สามารถเก็บรักษามันไว้ให้สะอาดได้ ขอทรงโปรดช่วยข้าด้วยแม้ว่าข้ายังอ่อนแอและอุปนิสัยยังไม่เหมือนพระเยซูขอทรงขัดเกลาตัดแต่งและเลี้ยงดูให้ข้าพระองค์เติบใหญ่ให้บริสุทธิ์และขาวสะอาด เพื่อความรักของพระองค์มากมายมหาศาลจะได้ไหลผ่านจิตใจของข้าพระองค์ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน บนเนินเขาสุดแสนไกล ได้แลเห็นกางเขนเก่า คือพยานบอกเล่าความทุกข์อาบอาย ฉันจึงรักกางเขนนั้น และพระคริสต์มีวางไว้ ผู้ทรงตายบนกางเขนเพื่อคนบาป ฉันจึงรักกางเขนดังเช่นดวงจิต แม้ชีวิตถูกปลีดพรากจากร่างฉัน ขอยึดมั่นกางเขนเก่านิจนิรันดร์ จนวันหนึ่งจะเปลี่ยนเป็นมงกุฎงาม โอ้กางเขนอันเก่าแก่ ชาวโลกาไม่เลี้ยวแล แต่มีความหมายอันล้ำเลิศแก่ฉัน เพราะพระเยซูเจ้านั้น ละสวรรค์สู่โลกา เสด็จมาวายชนบนกางเขนนั้น ฉันจึงรักกางเขนดังเช่นดวงจิต แม้ชีวิตถูกปลีดพรากจากร่างฉัน ขอยึดมั่นกางเขนเก่านิจนิรันดร์ จนวันหนึ่งจะเปลี่ยนเป็นมงกุฎงา บนกางเขนเก่าแก่นั้น พระโลหิตท่านหลั่งไหล อัศจรรย์ใจหนักท่านรักมากมาย เพราะพระองค์ทรงทนทุกข์บนกางเขนจนวางไว้ เพื่อฉันจะ ได้พ้นจากบาปโทษทัน ฉันจึงรักกางเขนดังเช่นดวงจิต แม้ชีวิตถูกปลีดพรากจากร่างฉัน ขอยึดมั่นกางเขนเก่านิจนิรันดร์ จนวันหนึ่งจะเปลี่ยนเป็นมงกุฎงาม ฉันสัญญาจะสัตย์ซื่อ ขอยึดถือกางเขนมัน ชั่วนิจนิรันดร์ฉันขอรับแบกไว้ ในวันนี้ฉันแสนเพลิน พระองค์ทรงร้องเรียกเชิญ คงจำเริญในสวรรค์นิรันดร ฉันจึงรักกางเขนดังเช่นดวงจิต แม้ชีวิตถูกปลีดพรากจากร่างฉัน ขอยึดมั่นกางเขนเก่านิจนิรันดร์ จนวันหนึ่งจะเปลี่ยนเป็นมงกุฎงาม